สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ EP นี้ชื่อว่ากระจกวิเศษครับ คุณผู้ฟังครับทักษะในการตักเตือนเป็นทักษะพื้นฐานของเราทุกคน ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จากคำตักเตือนนั้น จะแตกต่างกันออกไปก็ตาม คำตักเตือนบางอย่างนำไปสู่การเสริมสร้างให้ดีขึ้น แต่บางอย่างก็นำไปสู่ความท้อแท้ ที่มีแต่จะทำให้จมดิ่งลึกลงไปกว่าเดิม พระเยซูคริสต์ไม่ได้ทรงมองว่าการว่ากล่าวหรือตักเตือนกันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ แต่ต้องการให้เราเป็นเหมือนกระจก ที่คอยส่องสะท้อนชีวิตของกันและกันเสมอ พระองค์ตรัสไว้ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 3 ว่าทำไมท่านมองเห็นผงในตาพี่น้องของท่าน แต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่าน อยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงผงเล็กๆกับไม้ท่อนใหญ่ๆทั้งสองสิ่งนี้มีขนาดที่แตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเราก็เป็นเช่นนั้นในหลายสถานการณ์ครับ คือเรามองเห็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคนอื่น แต่กลับมองข้ามหรือปกปิดความผิดที่ใหญ่โตของตัวเองเอาไว้ครับ ในบางสถานการณ์ความผิดเล็กๆน้อยๆของคนอื่น ก็บดบังความสามารถในการมองเห็นของเรา เพราะทำให้เราจดจ่อและมองเห็นแค่เพียงความผิดของคนอื่น แทนที่จะใคร่ครวญและปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในชีวิตของตัวเอง ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 4 บันทึกว่าท่านจะกล่าวกับพี่น้องได้อย่างไรว่าให้ฉันเขี่ยผงออกจากตาของเธอ ทั้งๆที่มีไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านเอง เคยมีคนกล่าวว่ายิ่งใกล้ ยิ่งมองไม่เห็น บางครั้งเรามีความผิดหรือความบาปที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขแบบเร่งด่วน แต่เรามัวเสียเวลาไปกับการตักเตือนและวิจารณ์ชีวิตของคนอื่น จงหลงลืมไปว่าไม้ทั้งท่อนกำลังอยู่ในตาของเราเอง และเราก็จะไม่สามารถช่วยเหลือหรือเขี่ยผงออกจากตาของใครได้เลย เพราะว่าเราเองก็ยังมองไม่ชัดเจนครับ อาวุธที่ต่อสู้กับความบาปได้ดีที่สุด คือถ้อยคำของพระเจ้า เพราะใน2ทิโมธีบทที่ 3 ได้เขียนไว้ว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง คุณผู้ฟังครับ ให้เราดำเนินชีวิตให้เหมือนกระจกวิเศษ เมื่อใครมีโอกาสได้สัมผัสชีวิตของเรา ให้เขามองเห็นความงดงามในชีวิตของเขา ที่พระเจ้าทรงบรรจุไว้ตั้งแต่นิรันดร์กาล แม้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ในวันนี้ก็ตาม และในทางกลับกัน ให้กระจกวิเศษบานนี้ สะท้อนชีวิตด้านที่อ่อนแอ เพื่อจะรับการปรับปรุงและแก้ไข ผ่านคำตักเตือนที่มีความรัก ความห่วงใย และมีความถ่อมสุภาพ เพื่อคนของพระเจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่างครับ ขออวยพรให้คุณผู้ฟังมีสันติสุขบนเส้นทางของชีวิต ที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ